กล้องนะอ่ะเราเล่าถึงกระแสเพลง Goodbye กับ Day One หน่อยว่าที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ กระแสดีมากครับ แล้วก็ผลตอบรับดีมากๆ มาไกลเกินที่ผมแบบใฝ่ฝันมากๆเลยสำหรับ2เพลงนี้เนาะ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ
วันนี้เป็นการเปิดงานอัลบั้มของเราเล่าถึงคอนเซปต์อัลบั้มให้เราฟังหน่อยว่ามีกี่เพลงรูปแบบเป็นยังไงบ้าง
ก็ สำหรับตัวอัลบั้มนะครับ มีทั้งหมด 14 เพลงนะครับ มีชื่อว่า PUN The First Album นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการตามหาความรัก ของตัวผมเองที่ใช้เวลาในการเขียนเพลงมาตั้งแต่อายุประมาณ 17 ได้ใช้เวลาในการสั่งสมในการเขียนเพลงมา แล้วก็เขียนออกมาเป็นบทเพลงทั้งหมด 14 เพลงนะครับ
แล้วความรู้สึกเราตอนนี้เป็นไงบ้างแบบเราได้รับการตอบรับจากแฟนๆที่ดีมากเลยฐานแฟนเพลงเราเยอะขึ้นไหม fulfill ในใจยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับก็ รู้สึกตื้นตันจนพูดไม่ออกจน ร้องไห้แล้วก็ จนกลับมาแล้วก็ร้องไห้อีกรอบหนึ่ง จนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณมากตอนนี้มีแต่คำว่าขอบคุณเต็มไปหมดเลย
พูดถึงงานวันนี้หน่อย exhibition ของเรา รูปแบบงานเกี่ยวกับอะไรบ้างขายงานนิดนึง
ครับก็ งานนี้นะครับชื่อว่า PUN Exhibition Installation Visual and Sound นะครับก็เป็นเหมือน Exhibition ที่จัดให้ กับอัลบั้มทั้ง 14 เพลงนี้นะครับ ให้กับทุกคนได้เข้ามาดื่มด่ำบรรยากาศให้เข้ามา ฟังเพลงแล้วก็ดูรูปภาพแล้วก็ ดื่มด่ำกับมวล ที่จะทำให้อัลบั้มของเรามีมิติมากขึ้นนะครับ ก็ฝาก Exhibition นี้ด้วยนะครับ ก็จัดตั้งแต่ วันที่ 19 กันยายนจนถึง 20 ตุลาคมครับผม
จัดที่ไหนเอ่ย
จัดที่ ICS Complex
Lifestyle Complex
Lifestyle Complex ครับผม
โอเคชั้นแล้วทีนี้พี่ๆสื่อกับแฟนๆจะเห็นอะไรบ้างในงาน exhibition ของเรา
ครับพี่ๆสื่อก็จะได้เข้ามาเห็นนิทรรศการที่เป็นรูปถ่ายของผมเองนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนงานอาร์ตรวมถึง อุปกรณ์ในการฟังเพลงของแต่ละเพลงของในอัลบั้มนะครับ ก็จะมีแต่ละห้อง 3 ห้องที่จะเป็นห้องที่จัดขึ้นมาเพื่อ อธิบายเนื้อหาของเพลงนั้นๆนะครับ ก็ มีอยู่ 3 ห้องชื่อว่า Believe แล้วก็ Fall in Love แล้วก็ Heartache ครับผม
เล่าสั้นๆได้ไหมแต่ละอันมันเป็นแบบ
แต่ละอันก็ จะเป็นตามชื่อเลยครับผม Believe ก็จะในห้องนั้นเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเหมือนมีความหวัง ซึ่ง เป็นบทเพลงที่ ของผมเองเนาะที่รู้สึกให้ความหวังให้ จุดประกายแสงสว่างให้กับผู้คนนะครับ แล้วก็ห้องต่อไปก็จะเป็นห้อง Fall in Love นะครับ ห้องนี้ก็จะ มีเพลงรักรู้สึกตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็จะมาในห้องนี้ได้เลย แล้วก็ ห้อง Heartache ก็จะรวบรวมเพลงที่หม่นๆเพลงที่ทำให้รู้สึกดิ่งดาวไปกับความรู้สึกนะครับ รู้สึกเศร้า รู้สึกหมองใจก็เข้ามาที่ห้องนี้ได้เลยครับ
Fall in Love แล้วค่ะ
Fall in Love Fall in Love ก็เป็นห้องที่ ทุกคน สามารถเข้ามา
In Love
Fall in Love กับ คู่รักหรือสามารถตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งก็สามารถพาเขามาได้นะครับที่ห้องนี้ครับผม
และในบรรดาสามห้องนี้ปันชอบห้องไหนที่สุด
ในบรรดา3ห้องนี้ ผมชอบ Fall in Love ครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นห้องที่ทำให้เราได้ ตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอะรู้สึกว่าความรักมันนำพาโลกใบนี้เนาะแล้วเราก็ได้มาใช้เวลาและโมเมนต์ร่วมกัน
โอเค เราประสบความสำเร็จเรื่องอัลบั้มเรื่องผลงานเพลงแล้วในอนาคตจะมีผลงานด้านอื่นๆให้แฟนๆหรือว่าพี่ๆสื่อได้ติดตามไหม
มีแน่นอนครับผมก็อย่างที่ผมบอกกับทุกๆคนไปว่าผมยังเหลือเพลงในสต็อกอีกมากเลยที่รอให้ทุกคนได้ติดตามที่รอให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ก็อยากฝากผลงานอัลบั้มนี้ แล้วก็ผลงานที่จะปล่อยในอนาคตต่อๆไปด้วยครับผม
ฝากผลงานอัลบั้มอีกครั้งค่ะ Exhibition ด้วย
ครับก็ ฝาก ปันอัลบั้มด้วยนะครับ ตอนนี้ปล่อยลงไปแล้วทุก streaming platform เลย ทุกคนสามารถเข้าไปหาฟังได้ในช่องทาง มากมายใน YouTube สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอซีรีส์ได้เช่นกันนะครับ ก็เป็น มิวสิกวิดีโอที่ล้อไปกับเพลงในอัลบั้มเหล่านี้นะครับ ที่ทำให้ทุกคนได้เข้าไป
เข้าไป stream ติดตาม
ดื่ม เข้าไป stream เข้าไปติดตามกันนะครับ แล้วก็ ฝาก Exhibition ด้วยนะครับ Exhibition ปัน Exhibition Installation Visual and Sound นะครับ ก็จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ ก็จัดขึ้นเพื่อ ให้ทุกคนได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ และทำให้อัลบั้มของผมเนี่ยมีรสชาติมากขึ้นนะครับ ก็ฝากทุกคนเข้ามาใน Exhibition นี้ด้วยครับ
อยากฝากอะไรถึง Always ของเราหรือเปล่า
ครับก็ always เรามองตากันเราก็รู้ใจกันอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ น้ำตาผมจะ ไหลพรากเป็นน้ำเลย แต่ก็ ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ day one เลยนะครับ ก็ เป็นก้าวสำคัญ เป็นก้าวแรกและก้าวสำคัญมากๆสำหรับผมขอบคุณทุกๆคนมากมีแต่คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณเต็มไปหมด ขอบคุณทุกคนอีกครั้งมากๆครับผม
ขออนุญาตเพิ่มอีกคำถามหนึ่งเมื่อกี้พี่ปันบอกว่าเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตเนาะมันแอบกระซิบบอกยังไงได้บ้างไหมเออแบบพี่ๆสื่อเขาอยากติดตามอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคอนเสิร์ตใหญ่จริงๆแล้ว มันก็คือภาพในหัวที่ผมคิดไว้ ในหัวเล่นๆมาได้สักพักหนึ่งแล้วเหมือนกับงานอัลบั้มนี้นะครับ วันนี้อัลบั้มนี้มันจัดขึ้นมาแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม อนาคตที่จะมาถึงเร็วๆนี้ด้วยครับผมคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนไม่เร็วก็ช้าครับ
ออนพี่ๆสื่อหน่อยสิอยากให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ปันนะครับรักครอบครัวนะครับรักพ่อแม่นะครับ
โอเค โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ insert เนาะหรือพี่ๆมีคำถามอะไรอยากถามเพิ่มเติมไหมคะเรื่องงานเนาะมีไหม ไม่มีเนาะงั้น insert นะคะ โอเคค่ะ เอากล้องไหนก่อนคะ อ่ะกล้องนี้ก่อน นี่นะคะ ครับ ต้องกลางเนาะ
ขอบคุณครับ
กล้องไหนคะกล้องนู้นค่ะ